ต่อเรื่องการหารนะคะ ทีนี้มาดูผลหารของเศษส่วนหาได้จากอะไรนะคะ หลักการหารเศษส่วนลูก ขั้นที่ 1 ตัวตั้ง คงเดิม 2 เปลี่ยน หาร เป็น คูณ จากนั้น ตัวหารเราจะกลับเศษ เป็นอะไรคะ เป็นส่วน ทำยังไง เช่น เมื่อเรากำหนด a ส่วน b และ c ส่วน d โดยที่ b ก็คือเป็นส่วนใช่ไหมคะ c และ d ไม่เท่ากับ0เนาะ เพราะว่าต้องตัวส่วนห้ามเป็น0นะคะ ผลลัพธ์ของ a ส่วน b หารด้วย c ส่วน d เราเขียนได้เป็น a ส่วน b หารด้วย c ส่วน d ก็จะได้เป็นตัวตั้งคือ a ส่วน b คงเดิมเห็นไหมคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารตัวนี้ เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็นคูณ ต่อไปกลับเศษเป็นส่วน กลับยังไงมาดูนะ เดิมส่วนคือ c ส่วน d กลับกันก็สลับเป็น d ส่วน c เห็นไหมคะ จาก c ส่วน d กลับเป็น d ส่วน c ก็จะได้เป็น จากนั้นเราก็คิดเหมือนกันคูณธรรมดาก็ได้เป็น AD คูณกับอะไรคะ ส่วนด้วย BC อันนี้คือหลักการนะคะ ทีนี้มาดู ครูให้ทำให้ดูสักสองข้อนะคะ ข้อ 7มาดู ลบ14ส่วน15ตัวหารเป็นเศษส่วนแท้แล้วนะคะ ดังนั้นครูทำการปรับเปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ กลับเศษเป็นส่วนจาก2ส่วน3ก็ได้เป็น3ส่วน2จากนั้นเราก็ลองดูว่าตัดได้ไหม เท่าที่เห็น2กับ14ตัดได้เนาะ2 1 2 2 7 14ตัดได้อีกไหม3กับ15ตัดได้3 1 3 3 5 15นั้นตัดได้นะคะ ทีนี้ข้อนี้เป็นคูณเหมือนหรือคูณต่าง คำตอบคือคูณต่างถูกไหมดังนั้นตอบติดลบครูลบมาไว้ข้างหน้านี้เลยนะคะ เมื่อกี้ตัดเหลืออะไรบ้าง เหลือ 7 ข้างบนเหลือ7คูณ1ข้างล่างเหลือ5คูณ1ถูกไหม ดังนั้นข้อนี้ได้ลบ 7 ส่วน 5 ทีนี้เราก็ดูว่าลบ7ส่วน5เกินถูกไหม ดังนั้นเราทำเป็นจำนวนคละนะคะ ก็จะได้เป็นเอา5หาร2 5หาร7ได้5 1 5ถูกไหม เศษ2ส่วน5ดังนั้นก็ตอบเป็นลบ1เศษ2ส่วน5ข้อ8ข้อ8ก็คล้ายๆข้อ7นะคะไปทำเองเพียงแต่ข้อ8นักเรียนจะต้องทำตรงนี้ให้อยู่ในรูปของจำนวนเศษเกินนะคะทำไงเอา7คูณ1ได้7บวกอีก5ได้12ก็ได้ลบ12ส่วน7เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเลยนะคะลองทำดูนะทีนี้มาดูข้อ9นะคะครูทำข้อ9ให้ดูนะคะข้อ9 9ส่วนด้วย16ครูเปลี่ยนหารเป็นคูณตรงนี้ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าข้างหลังยังเป็นจำนวนคละอยู่ดังนั้นครูจะคงเครื่องหมายหารไว้นะคะได้เป็นติดลบ8 1 8บวกอีก3เป็น11ส่วน8ตัดได้ไหมยังไม่ได้นะคะจะตัดได้ก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปตัวตั้งคงเดิมค่ะ9ส่วน16เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะต่อไปกลับเศษเป็นส่วนนะคะจากลบ11ส่วน8ก็ได้เป็นลบ8ส่วนด้วย11ทีนี้เราเป็นคูณแล้วจับคู่ได้จับคู่ตัดได้แล้วนะคะคู่ไหนตัดกันได้8 1 8 8 2 16ตัดได้อีกไหมไม่ได้แล้วนะคะดังนั้นดูคูณเหมือนหรือคูณต่างคูณต่างตอบติดลบนะคะข้างบนเหลือ9คูณ1ข้างล่างเหลือ2คูณ11ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือติดลบ9ส่วน22ตัดได้ไหมตัดไม่ได้อีกแล้วนะคะเป็นเศษเกินไหมไม่เกินก็ตอบเลยได้9ส่วน22พอได้ไหมต่อไป ให้อีกสักตัวอย่างหนึ่งละกันนะคะ ตัวตั้งก็เป็นจำนวนคละ ตัวหารก็เป็นจำนวนคละข้อ 11 ละกัน ข้อ 10 ทำเองนะคะ ข้อ 11 ค่ะ เหมือนเดิมขั้นแรก เจอจำนวนคละทำเป็นเศษเกินก่อน ติดลบ 2 2 2 4 8 บวก 1 เป็นเท่าไหร่คะ 9 ส่วน 4 หารด้วย ติดลบ 1 เศษ 5 ส่วน 6 ก็เอา 1 คูณ 6 ได้ 1 นะคะ 6 คูณ 1 ได้ 1 บวกอีก 5 ได้ 11 ส่วนด้วย 6 เป็นเครื่องหมายหารตัดได้ไหมไม่ได้นะคะ ดังนั้นขั้นตอนต่อไปตัวตั้งคงเดิมลบ 9 ส่วน 4 เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ กลับเศษเป็นส่วนลบ 6 ส่วน 11เป็นการคูณแล้วตัดได้นะคะ คู่ไหนตัดได้คะ 4 กับ 6 ถูกไหม 4แม่ 2 ตัด 2 2 4 2 3 6 ตัดได้อีกไหมครูคะ9 กับ 3 ตัดได้ไหมไม่ได้นะคะ เป็นเศษเหมือนกันต้องเศษตัวหนึ่งส่วน1ตัวนะคะ จะเป็นคู่เดียวกันหรือจะสลับคู่ก็ได้ แต่จะต้องเป็นเศษกับส่วนเท่านั้น ส่วนกับส่วนเศษกับเศษตัดกันไม่ได้นะจ๊ะ ต่อไปคูณเหมือนหรือคูณต่าง ข้อนี้เป็นคูณเหมือนเห็นไหมคะลบเหมือนกันนะ ดังนั้นขีดยาวเลยนะคะ จากนั้นเอาข้างบนเหลือ9 คูณ 3 ข้างล่างเหลือ2 คูณ 11 นะคะ ได้เป็น9 3 27 ส่วนด้วย 22 ดังนั้นเป็นเศษเกินนะคะ ดังนั้นเราจะทำเป็นจำนวนคละ 22 1 22 เศษ 5 ส่วน 22 ดังนั้นคำตอบคือ 1 เศษ 5 ส่วน 22 นะคะ ดังนั้นครูเหลือให้นักเรียนทำอีก 3 ข้อนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาได้เลยเนาะ โอเคสำหรับคำนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ